ผมคิงครับ คิงเจริญฟาร์ม วันนี้เราจะเอาลูกสาวเจ้าโด้19 นาทีหรือพระจันทร์เสี้ยวครับ แห่งซุ้มหนุ่มลงหมี่นะครับ สายแม่เป็นแรปเตอร์ปีใหม่เท้า35,000ครับ จะมาทับกับเจ้าสมิงขาวครับ เจ้าสมิงขาวเป็นหลานเจ้าโตโน่ครับ ตีหูครับ สายนี้ เหลี่ยมลีลาเบอร์แข้ง วันนี้เราจะเอาลูกสาวเจ้าโดนะครับ มาทับกับเจ้าสมิงขาว เต็มตูดครับ เดี๋ยว ถ้า อีก 2-3 วันถ้าไข่หรือยังไง เดี๋ยว เชิญติดตามต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ